ยาหม่องกูหาย เอ้ย
เดินหาตายยังไง
เจ้าหายาหม่องยาหม่องหาย
เออน่ะเอาไว้ไหน
ใครจะไหว้พื้นหมอนไก่
ไปชอบพอแล้ว
เฮ้ย นั่นมีอ่ะเฮ้ย ในตู้เย็นไก่
เอายามาไว้อย่างที่ที่อี มึงนี่
มันจะเอาไว้ลืมเตี๋ยเลย
รำคาญจังวะนะแล้วก็จมอะกะยามองนั่นนะ
เบื่อก็เจ้ามัวก็ต้องหายาหมองให้เนาะ
ไม่ไผ่นี่
มันเป็นลูกใครได้
นั่นก็ละอุ้ยอุ้ยนั่นนะกะหอมเหมือนกองยาสามัญประจำบ้านกองก็งาม หาก็ง่าย นี่พิมเสนน้ำ ยาหม่องไผ่ยาน้ำมันผสมไพร ยาดมสมุนไพร ยาหม่องทะเลพังพรก็มียาหม่องจากมหาลัยเด้อ
ความชุกของคนแก่ก็มีที่เอียนะ
ความชั่วของแกก็มีที่อีอะเนาะ
ขอบคุณหลายๆ